สวัสดีนะครับนะ วันนี้ผมกลับมาจากบ้านนะครับผมนะ แล้วก็มาเจอแบบนี้เลยพี่ กำลังทำกับข้าวอย่างพร้อมเพรียงเลย นี่เป็นอาหารพิเศษนะครับนะ ที่ทางนะครับผมนะ ทหารได้แบบจัดเตรียมไว้หรือว่าได้ทำนะครับพี่นะ นี่เป็นไก่ทอดพี่ โอ้โห หอมมากเลยนะพี่นะ ผมบอกไว้ให้ครับ เห็นไหมพี่ มีคนสู้ด้วยแบโก้ครับนั่น แล้วก็คนนี้พี่กี แล้วก็นี่ครับเป็นบรรยากาศครับพี่ เป็นบรรยากาศที่แบบนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยครับผม นี่น่องไก่ส้มตำข้าวเหนียวครับ อื้อหือ ลาภปากไอ้ฟิล์มอีกแล้วสิ มาถึงก็ได้กินอะไรแบบนี้เลยพี่ สุดยอดไปเลยครับ ผมขอบอกให้เลยครับว่ามื้อนี้พี่เป็นมื้อที่อร่อยมากๆ ครับผม ใครได้อะไรกินบ้างพี่ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับนะ สุดยอดไปเลยครับ อย่างฟินพี่ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ อื้อหือ ไก่ทอดพี่ ข้าวเหนียว ส้มตำ ผักแกล้มหน่อยๆ เข้ากันอย่างลงตัว บาย